AIDS อยู่ที่ไหน เป็นมายังไง แล้วก็มาติดคนได้ยังไงนะคะ เราติด AIDS ได้ยังไง ฟังโปรบีเลยค่ะ AIDS เนี่ยนะคะมันเป็นสภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยนะคะภูมิคุ้มกันเนี่ยล้มเหลว แล้วก็ป่วยติดเชื้อสารพัดเลยนะคะ คือภูมิคุ้มกันของเราปกติแล้วจะต้านทานโรคต่างๆได้ แต่พอเป็น AIDS เนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันเราเนี่ยนะคะล้มเหลวตกต่ำมาก คือแทบไม่มีหรือมีน้อยมากๆเนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราอะไรที่มีอยู่รอบๆตัวเราอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะป่วยหนักค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษานะคะ จะเสียชีวิตภายใน 3 ปีได้ค่ะ ต้นเหตุของโรค AIDS เนี่ยนะคะ ก็คือ HIV นี่แหละค่ะ HIV เนี่ยนะคะ เป็นต้นเหตุของการที่มีภูมิคุ้มกันตก แต่คราวนี้คำถามคือ HIV เนี่ยมันอยู่ที่ไหน เริ่มต้นเลยเนี่ยเขาก็ค้นพบไวรัสตัวหนึ่ง ซึ่งไวรัสตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจอคล้ายๆกันนะคะ อยู่ที่ลิงชิมแปนซีในแอฟริกาค่ะ มันไม่ได้เหมือน HIV โดยเฉพาะเป๊ะเลยนะคะ แต่มันใกล้เคียงมาก แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้ที่มนุษย์เนี่ยนะคะ ไปล่าลิงชิมแปนซีเพื่อที่จะเอาเนื้อ แล้วก็ได้ไปสัมผัสเลือดที่มีเชื้อไวรัสตัวนี้อยู่ แล้วพอมันเข้ามาในมนุษย์นะคะ มันก็เลยกลายพันธุ์แล้วก็กลายเป็นไวรัสที่ชื่อว่า HIV นี่เอง เขาบอกว่าเมื่อปี 1981 นะคะ เขาพบผู้ชาย 5 คนที่ป่วยหนักเป็นโรค PCP ก็คือเป็นโรคแบบปอดอักเสบนะคะทางจากเชื้อราอย่างนี้นะ ประมาณปี 1982 เขาก็เริ่มรายงานว่าพบคนที่แบบเป็นโรคป่วยอะไรแบบนี้อีก 593 เคส แล้วก็เสียชีวิตไป 200 กว่าคน ก็เริ่มมีการตื่นโตกันแล้วว่า เอ้ย อันนี้เป็นอะไรกัน เขาบอกว่าเป็นมากจนกระทั่งตอนนี้เขารู้แล้วว่าอาการแบบนี้เนี่ยนะคะ คล้ายๆกันเนี่ย เขาก็เลยเรียกคำว่านี้แหละค่ะ เขาเรียกคำว่า AIDS เนี่ยครั้งแรกก็คือเป็น ภูมิคุ้มกันล้มเหลวบกพร่องแล้วก็ป่วย ในปี 2019 ค่ะ เขาก็บอกว่า ending the HIV epidemic แล้ว ก็คือจบนะคะโรคระบาดนี้แล้วนะคะ คือเขารู้แล้ว เขาไม่ปล่อยให้โรคนี้ระบาดออกไป โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว คือเขารู้วิธีแล้วว่าจะป้องกันยังไงรักษายังไงนะคะ เขาก็เลยประกาศเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นโรคระบาดแล้ว เพราะเรารู้วิธีการดูแลแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณรับเชื้อ HIV เข้ามาแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกวันนี้การแพทย์เนี่ยพัฒนาไปมาก คุณสามารถมีชีวิตที่สุขภาพดีแข็งแรง อายุยืนยาวได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณต้องทำตามนี้ค่ะง่ายๆเลยก็คือทานยาต้านทุกวัน แล้วก็ไป ตรวจเลือดเป็นประจำตามนัดนะคะ ก็หมั่นไปพบแพทย์เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของเรา อันนี้ก็จะมีชีวิตยืนยาวเป็นปกติเลยค่ะ มีตัวช่วยด้วยนะ การที่จะเพิ่ม CD4 ให้ร่างกายเราแข็งแรงหลังจากที่แบบเราถูก HIV ทำลาย CD4 มาเนี่ยนะคะ CD4 เราอาจจะต่ำกินยาต้านแล้ว CD4 ก็ไม่ค่อยฟื้นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถช่วยเพิ่ม CD4 ได้นะคะ เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งไม่ใช่สารเคมีนะ เพิ่มภูมิต้านทานทานได้ทุกเพศทุกวัยในครอบครัวทานได้เลย นี่คือผลนะคะก็บอกว่าพอทานแล้วคะ1เดือนเนี่ยจาก CD4 359 ก็เพิ่มเป็น 436นะเขาดีใจมากเลย แต่ปกติแล้วเนี่ยก็ทานยาต้านสม่ำเสมอ viral load เขาอยู่ระดับต่ำเขาเรียกว่า undetectable หรือไม่พบเชื้อนะคะ ถ้าคุณคิดว่าอยากจะปรึกษาหารือเพิ่มกับ B นะคะ ว่าจะดูแล CD4 เพิ่มได้ยังไง สงสัยอยากขอข้อมูลเพิ่มนะคะ ก็ติดต่อ LINE มาได้ที่ Line ID @gelhappy หรือแอดด้วย QR code นะ ก็จะเป็น LINE ของ B หรือโทรศัพท์หา B ก็ได้ ก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
You know who made it.